สวัสดีจ้า เพื่อนๆ FC ทุกท่าน ช่องยายน้อยสะกิดข่าว 8 นะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายน้อยสะกิดข่าว 8 ก็ทีมงานสะกิดข่าวทุกทุกท่าน ก็เพื่อนๆ อย่าลืมติดตามทีมงานสะกิดข่าว 1 ถึง 9 ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ทุกทุกท่าน FC ทั่วโลก เพื่อนพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ แม่น้อย ลูกๆ หลานๆ ทุกคน FC ป้าลุง และเพื่อนๆ ทุกคน ลูกๆ หลานๆ เนาะ แม่น้อยก็ไม่มีอะไรวันนี้ ขอทำคลิปสักนิดสักหน่อยเนาะ ก็ไม่มีสาระหรอก เวลาขึ้นไลฟ์สดก็สวัสดีกันไป สวัสดีกันมา ไม่มีอะไรนักหนา เพราะฉะนั้นแม่น้อยก็ ขอมาคุยกับเพื่อนๆ FC และลูกๆ หลานๆ ทุกคน ก็เราเป็นคนไทยด้วยกัน ถ้ามีอะไรหนักนิดเบาหน่อย ก็ขอให้อภัยให้ซึ่งกันและกัน สิ่งไหนพออะลุ่มอล่วยกันก็อะลุ่มอล่วยกันไป ก็ให้นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันก็ยังดี อย่างน้อยๆ เราก็เป็นคนไทยด้วยกัน อย่าไปด้อยค่าคนอื่น มันจะดีที่สุด เราก็อย่าไปชิงดีชิงเด่นกัน สิ่งไหนพออภัยให้กันก็อภัยให้กัน ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน แม่น้อยว่าจะดีกว่า ให้ใจกัน เราให้ใจซึ่งกันและกัน แม่น้อยว่ามันจะดูดีกว่านะ ดีกว่าไปอิจฉาตาร้อนกัน ดีกว่าไปด่าไปว่ากันคนนั้นคนนี้มันไม่ดีหรอก ใครอยากจะฟาดก็ให้เขาฟาดไป ใครอยากจะด่าก็ให้เขาด่าไป เราก็อยู่ของเราอย่างนี้แหละ เมาะๆ แมะๆ อย่างนี้แหละ ใครอยากทำคอนเทนต์อะไรก็ทำไป ใครมีสาระอะไรก็ทำไปเถอะ สิ่งไหนมันมีประโยชน์กับตัวเองก็ขวนขวายมาทำ สิ่งไหนอยากให้ FC เข้าดูเรา อันไหนมันประทับใจ อันไหนมันดีหรือไม่ดี เราก็ทำไปเถอะ อย่าไปคิดอะไรเลย แม่น้อยว่า ก็สิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี คนเราก็รู้อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปอันนี้กันเลย รักกันไว้ดีกว่าเกลียดกัน อย่างน้อยๆ เราก็มาอยู่จุดนี้พอเราก็ อยู่กับเป็น FC ป้าลุงมากันทุกคนทุกคน อย่างน้อยๆ เราก็ติดตามป้าลุงมาตลอด ใครผิดใครถูก เราก็รออีกไม่นานวันที่ 20 เราก็จะไปเป็นกำลังใจให้ป้าลุงเหมือนเดิม ทุกคนเพื่อนๆ ทุกคน ขอให้รักกันไว้เถอะเนาะ เป็นพี่เป็นน้องกันดีกว่า แม่น้อยว่า อย่าไปคิดนั้นคิดนี่เลย คิดเล็กคิดน้อยมันไม่ดีหรอก ให้รักกันไว้น่ะดีกว่า แม่น้อยว่า คิดว่าถูกไหมทุกคน ก็อย่าไปคิดอะไรให้มันยากเลย ใช่ไหม ให้รักกันไว้ดีกว่าเกลียดกัน เพราะตอนนี้เราก็รวมพลังกันไปเป็นกำลังใจให้ป้าลุง วันที่ 9 จะถึงนี้เราก็ไปจำปาดง ไปฉลององค์ปู่ปาริจิตด้วยกันนะคะ ทุกคน ก็แม่น้อยก็ไม่มีอะไร ก็อยากมาพูดมาจากันนิดๆ หน่อยๆ พอหอมปากหอมคอ ใครมีอะไรหนักนิดเบาหน่อย อภัยให้ซึ่งกันและกัน อย่าไปชิงดีชิงเด่น อย่าไปเอาชนะกัน คนเราเอาชนะกันมันไม่ดี เราอย่าไปให้ อย่าเอาชนะกันน่ะ มันไม่ดีหรอก สิ่งไหนเราพออภัยให้กัน เราก็อภัยให้ซึ่งกันและกันเถอะ แม่น้อยว่า อย่าไปชิงดีชิงเด่นกันเลย มันไม่ดีหรอก สิ่งไหนพออภัยให้ซึ่งกันและกัน เราก็อภัยกันได้ ใช่ไหม เพราะคนเรามันเป็นพี่น้องกันน่ะ มันไม่ใช่คนอื่นคนไกลเสมอไหร่ล่ะ เราก็เป็นพี่เป็นน้องกันดีกว่าเกลียดกัน รักกันไว้ดีกว่าเกลียดกัน ให้ใจซึ่งกันและกัน แม่น้อยว่า ถึงจะดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งไหนอภัยให้กันได้ก็อภัยกันไปเถอะ อย่าไปเอาชนะกันเลย ใครจะด่าจะว่าอะไรก็ช่างมัน เขาบอกว่าทุกวันนี้เวรกรรมไม่มีชาติหน้า มันมีชาตินี้ ใครทำแบบไหนก็จะได้รับผลตอบแทนแบบนั้น ใครทำดีก็ย่อมได้ดี ใครทำไม่ดีก็สิ่งที่ตอบแทนมันก็จะมีผลขึ้นมา เราทำดีได้ดี 100% ใครทำชั่วได้ดีมันไม่มีหรอกในโลกนี้ จำแม่น้อยไว้ จำความแม่น้อยไว้ มีลูกมีหลานก็สอนให้ลูกให้หลานเขา เราเป็นคนดี แล้วก็เราไปด่าคนนั้นคนนี้ให้ลูกเราฟัง ให้หลานเราฟัง ลูกหลานเราก็จะเอาเป็นตัวอย่าง มันไม่ดีกับครอบครัวเรา สิ่งไหนพอ พออะลุ่มอล่วยกันน่ะแม่น้อยว่ามันโอเคแล้ว ใครอยากจะว่าเราไม่ถือสามันก็จบไปแล้ว เขาว่าเรามาเราไม่ไปตอบโต้ มันก็คือจบแค่นั้น สิ่งไหนเราอภัยให้กันได้ก็อภัยกัน อย่าไปตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา ไม่มีผลอะไรดีขึ้นมาหรอก เขาด่าเรามาเราด่ากลับ เดี๋ยวก็ด่ากันกลับไปกลับมา มันไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็พยายามทำดี มีลูกสอนลูก มีหลานสอนหลาน มีพี่มีน้องให้รักกันไว้ รักกัน พี่น้องรักกัน ดีกว่าเกลียดกัน มีเพื่อนฝูงก็รักกัน ไว้กัน ไว้ใจซึ่งกันและกัน แม่น้อยว่ามันจะดีขึ้น เพราะฉะนั้น อย่าพยายามไปเอาชนะผู้อื่น แพ้ชนะ มันไม่เป็นไรหรอก เขาบอกว่าแพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร เราอย่าไปเอาชนะเขา เพราะฉะนั้น เราทำใจให้สบายสบาย เราก็โอเคแล้ว ใช่ไหม มีเพื่อนดีกว่าไม่มี มีพี่มีน้องดีกว่าไม่มี ยามเราเจ็บเป็นเอ็นอุ่น พี่น้องเราก็จะได้ดูแลเรา คนอื่นเขาจะไม่ได้มาดูแลเราแบบนี้หรอก เข้าใจไหมคะทุกคน โอเคนะคะ แม่น้อยก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อ แล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ช่องยายน้อยอุดรสะกิดข่าว 8 ด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานสะกิดข่าวทุกๆ ท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ป้าลุงกันนะคะ ใครมีกำลังก็ไปซื้อสินค้า ไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็ไปดูช่องมนโอมโฮมทรัพย์หรือลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ก็ไปดูคลิปดูย้อนหลังให้ อย่าไปกดอันนี้ ไปเป็นกำลังใจให้ป้าลุงกันนะคะ แม่น้อยก็ไม่มีอะไรหรอก ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายปุ้นปุ้น